ต้องขอบคุณอาจารย์นภาพงศ์มากนะครับที่ช่วยชงให้ <laughs> ต้องเรียกว่าขอบคุณท่านบรรณาธิการมากกว่านะครับ <laughs> ไม่ทราบว่าเห็นตรงนี้ไหมครับนะฮะคือตอนนี้นะครับเราเคยมีนะครับที่เรียกว่าเป็นวารสารรังสีเทคนิคนะครับแล้วก็ซึ่งเป็นวารสารทางวิชาการเนาะของพวกเราชาวรังสีเทคนิคทุกคนนะครับแล้วก็ เมื่อก่อนเนี่ยเคยเข้าสู่ของฐาน TCI นะครับคราวนี้เนื่องจากว่าครั้งล่าสุดที่ตีพิมพ์ไปเนี่ยประมาณปี 2551 นะครับแล้วก็ขาดหายไปเป็น 10 ปีนะครับก็คืออยู่ใน TCI แต่ว่าอยู่ในกลุ่ม 3 พูดง่ายคือไม่ผ่านการประเมินนะครับก็คราวนี้ก็กลับมาแล้วนะครับโดยได้รับการสนับสนุนนะครับจากนายกจากพิสระนะครับเนาะแล้วก็โดยมีท่าน อาจารย์นภาพงศ์นะครับเป็นบรรณาธิการนะครับก็ อยากจะเชิญชวนนะครับอาจารย์ทุกๆสถาบันนะครับเรียกว่าขอความอนุเคราะห์ดีกว่านะครับช่วยส่ง บทความนะครับมาช่วยตีพิมพ์นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เราทำเป็นระบบออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นระบบออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ให้ดูเมื่อปี บทความย้อนหลังนะครับเมื่อตอนปี 61 นะครับ ซึ่งเราเริ่มกลับมาทำครั้งแรกนะครับมีส่งเข้ามาทั้งหมดเนี่ย10 เรื่องนะครับ10 เรื่องก็ได้รับความอนุเคราะห์เนี่ยจากหลายๆสถาบันด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนวมินทร์ที่จุฬานะครับหรือว่าที่มน.นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำเป็นระบบออนไลน์นะครับก็อย่างเช่น อันนี้ก็มีทั้งที่เป็น original article นะครับ คืออย่างที่ท่านบรรณาธิการบอกไปนะครับคือเราอยู่ tier 3เราไม่ผ่านการประเมินเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา ขอความอนุเคราะห์เนี่ยก็จะบอกปัญหาคำถามแรกที่จะโดนถามเลยคือ อยู่กลุ่มไหนอะไรเงี้ยพออยู่กลุ่ม3เนี่ยก็จะไม่ค่อยอยากส่งแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า เราต้องช่วยกันเนาะเราต้องช่วยกัน นะครับ ต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นมีงานวิจัยที่เป็นของเด็กที่ไม่ได้เอาไปทำอะไรนะครับก็ช่วยส่งกันเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับก็ อย่างเช่นเรื่องนี้นะครับนี่เรามีสถิติเลยว่าถูกดาวน์โหลดไปกี่ครั้งอย่างเงี้ย ใช่ครับ <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ อย่างเช่นเราคลิกเข้าไปอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยนะครับหน้าตา นี่จับหน้ากันเองเลยนะครับ <laughs> นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของหน้าตาของวารสารเวลาที่คลิกเข้าไปนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ปีล่าสุดนะครับก็ปี 62 นะครับก็ได้มา 6 เรื่อง นะครับก็มีทั้งที่มน.มีทั้งที่มอ.เนี่ยน่ารักมากเลยนะครับขอบคุณมากส่งเข้ามาทั้ง4เรื่องนะครับช่วยต่อลมหายใจ <laughs> นะครับแล้วก็มีที่จากที่ม.รังสิตด้วยนะครับ ของท่านอาจารย์มนัส นะฮะ <laughs> คือตอนนี้นะครับเราพิมพ์ปีละ1 issue เนื่องจากว่ามีเรื่องน้อยมากนะครับแต่ถ้าในอนาคตถ้ามีเรื่องส่งเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะได้พิมพ์ปีละ2 issue นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราวางแผนไว้ว่าประมาณกุมภาปีหน้านะครับเราจะ คือจะต้องออกวารสารเนี่ยต่อเนื่อง3ปีนะครับเพราะฉะนั้นปี63เนี่ยจะครบ3ปีต่อเนื่อง ก็คือเราจะเข้า tier 2ถ้าเราผ่านการประเมินนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ทุกท่านก็สามารถเผื่อเอาไปขอตำแหน่งเผื่อไปทำอะไรได้แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์ให้กับคนในวิชาชีพที่ทำงานในโรงพยาบาลที่จะขอ C ขออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเขาก็จะเอาไปใช้ตรงนั้นได้ นะครับคราวนี้ระบบการ submit นะครับเป็นแบบออนไลน์นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย submit เข้าไปนะครับก็คือ เพราะฉะนั้นการเข้าระบบนะครับก็คือจะต้อง login เข้าไปก่อนหมายความว่า register เข้าไปนะครับแล้วก็ login เข้าไปในระบบแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยก็การส่งบทความนะครับก็ระเบียบจะมีในนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็สามารถที่จะ submit นะครับเข้าไปโดยเป็นระบบ ออนไลน์ได้เลยนะครับเป็น submission เข้าไป นะครับก็ทุกอย่างก็จะเป็นระบบออนไลน์ทั้งหมดนะครับก็ ต้องเรียกว่าขอความอนุเคราะห์จากอาจารย์ทุกท่านนะครับเพื่อให้มีวารสารของพวกเราชาวรังสีเทคนิคนะครับคงอยู่ต่อ tier 2 tier 2นะครับแล้วในอนาคตเมื่อกี้พูดไปนิดนึงแอบไปคุยกับทาง ราชวิทยาลัย นะครับซึ่งเขามี Asian Journal of Radiology นะครับก็ในอนาคตเราจะเป็นเหมือน Sister Journal กัน นะครับนั่นคือแผนในอนาคต นะครับ ครับขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับอย่าลืมส่งเข้ามานะครับ ปีนี้นะครับก็เราจะออกประมาณปลายปี issue นี้นะครับยังมีเวลาส่งเข้ามาอยู่นะครับ